มันออกรอบ
จุดถูกได้ครับ จุดถูกปะล่ะ
ออกไป
เออนะถูกไป
แต่ยังว่าเมื่อวานนี้มันออก81กับอย่างเขาว่า8008
รอบไหนหรือ
ออก81
มันออก81ไหน ออก1 8มันออกกลับกันเออ
6 โมงน้องยืน
ผมบอกเล็กลักไอ้เราตัวกลาง
ไม่ได้บืนหรอไม่ได้บืนหรอยัดไล่กับตัวเด้อ3489สี่ตัวจับวินเอา จะมารอบไหนไม่รู้นะ
3489
3489
บวกไอ้หน้าไอ้ครอบตัวกายเสื้อตัวไหนครอบตัวไหนเสื้อตัวกายหน้า
จับวินเอา
เดี๋ยวเก้าใส่กับแปดใส่
นี่ใช่ไหม
เอาเย็นนี้เลย
เอาหน่อยเย็นนี้ครับท่านผู้ชมครับเอา
408
ก็คลิปนี้ก็ ล่ำลากันเพียงเท่านี้กับบรรยากาศความคึกคืนของชาวบ้านและมีความสุขถูกหวยกันทุกคนนะครับ รวยเบอร์ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวตามต่อครับ ข่าวไม่ทำแล้ว โอ้ถ่ายอยู่
อันนั้นจุดมือเศร้าได้นั้น
จุดเมื่อเช้า
ตัวเมื่อเช้า
นี่นอย
ครับจุดเมื่อเช้านี่บ่
อันนี้
เย็นอะไร
นี่บ่ครับ
ว่าไง
จุดเมื่อเช้า
คือเราจะตามต่อต่องวดนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่พื้นที่ไหโบราณนะครับ นะฮะไหโบราณ ในส่วนที่เราจะตามต่อในจุดนี้ก็คือ ถูกกันทั้งหมู่บ้านนะครับสามตัวตรงๆนะครับ เหมือนคุณพ่อพูดตั้งแต่ตอนต้นแล้ว แต่ก็เดี๋ยวค่อยมาสอบถามทางคุณ พ่อกับคุณเนี่ยว่าลักษณะไหเนี่ยคนที่เขามาขอได้เนี่ยหมายถึงว่า ได้จากไหนจากทรงจากร่างทรง หรือจากธูปเสี่ยงทาย หรือจากการที่เรามองเห็น ในส่วนของ ไหโบราณนะครับ ใบนี้เราต้องดูว่าเราจะหายังไง เพราะว่า เคยตั้งดูตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับท่านเบิ่มครับก็คือ ไหตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า เขาจะดูลักษณะที่แบบว่าจะมาให้โชคบ้านนี้ แต่อย่างผมและทีมงานและแฟนเพจทุกคนที่ดูเนี่ย เราก็จะมี โชคด้วยกันร่วมกันนะครับ เพื่อจะเนี่ย หาต่อทำบุญแต่ว่าเดี๋ยวน้องงั้นเราจะไป สอบถามทางคุณพ่อกันต่อ สัมภาษณ์ ก็ตามต่อเลยเนาะ
อ่ะว่าจะได้อีกวัน
ก็ เหมือนเคยครับก็เมื่อกี้วันพระคือวันศีลน้อย วันพระเล็กนะ ไม่ใช่วันพระใหญ่คือศีลน้อยเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นศีลน้อยนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ในส่วนของศีลน้อยก็มีคนมาลงหรอบอกคุณพี่
มีแล้วเพิ่นมาลงเอาหวยห้าน้อยแล้วก็บอกเลขท้ายสามตัว สามตัวล่าง เลขท้ายสามตัวล่างก็คือ
ตัวหน้าตัวหลังนะ
305เพิ่นให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ ครับ
จ้า หาให้ได้คันบ่ได้ตัวนี้ก็บ่ถือเพิ่นว่าจังซั่น
อืม
จ้าเพิ่นก็ให้ห้าน้อย37ก็เข้าอยู่ 37จ้า
อืม
ก็
งวดวันที่1นี่เพิ่นให้สาม โอ้งวดวันที่ 16
งวดวัน
บอกเพิ่นให้เอาบ่ได้ว่า 16
ที่ 16ให้สามตัวล่าง
สามตัวล่าง
จ้าไอ้รางวัลสามตัวล่าง
ครับ
จ้าเลขท้ายสามตัวล่างนะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
นะครับ
อืม
จ้า
สามตัวล่าง
305 จ้า
305 ครับ
เพิ่นก็มาลงนั่นล่ะแต่เพิ่นก็นัดมืออีกว่าเพิ่นสิมาลงเอา สองตัวล่างแล้วก็สามตัวบนวันที่14เพิ่นสิมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็บ่รู้ว่าจะมาจริงหรือเท็จจังใดเฮาก็บ่ฮู้อันนี้คือคำบอกเล่าเพิ่นนะ
โอเค ครับผม
จ้ะก็ถ้าติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ
จ้ะ
โอเคครับ
ก็สิมีมาเรื่อยๆล่ะจักสิอาจารย์ใดแน่ล่ะมาฮอดมือแม่นบ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะต่างคนก็ต่างอยากได้โชคลาภแม่นบ่อยากถูกหวยรวยเบอร์เนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ ก็บ่หวงบ่ห้ามดอกผู้ใดแม่นก็มา อนุญาต จ้ะสิได้รวยนำกัน สิได้มีโชคนำกันผิดถือก็อย่าว่ากันเด้อสิว่าหลายอาจารย์ก็อย่าว่ากันเด้อ
ครับผม ซื้อทุกอาจารย์ครับผม
จ้ะ จ้ะ เพราะว่าซื้อกระดาษ A4 ก็ซื้อมาแล้วเนาะ
พูดง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคุณพี่ด้วยนะครับผมครับ
จ้าจ้าจ้า
โอเคครับ ท่านผู้ชมครับฟังดีๆ แล้วก็รีบจดรีบซื้อนะฮะรีบหาได้ก็ อ้อเราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ เราก็พูดเล่นๆนะก็คลิปนี้ก็โอเคครับ
น้ำมามะนาวมากินได้น้ำเลย
หายแบบโบราณนะครับ
น้ำมาแน่แก้ม
หายแบบโบราณเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมา
น้ำในตู้เย็นน่ะ
เดี๋ยวจะเอา ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำดื่มของคุณพี่น้ำดื่มประวัติศิลป์และน้ำดื่มสุรินทร์นิวมาให้ นะครับเนาะเอามาทิ้งไว้เผื่อให้คุณพ่อ แต่วันนี้ไม่ได้ติดมา ครับ เดี๋ยววันหลังเอาน้ำมาให้แพ็คสักแพ็คสองแพ็คเนาะ
เอามาตั้งในน้ำเย็นๆนะตั้งให้
นะครับสนับสนุนนะน้ำดื่มนะครับผม
จะได้
เดี๋ยวก่อนนะ
ก็รับแขก
ก็ในส่วนของ ผู้คนที่แวะเวียนไปมานะครับ
ในรถซาเล้งได้ ต่อรอบแล้ว
เนี่ย
ครับ
มัวอาจารย์เจ้าบนโทเจ้าเนาะ เมื่ออ่อนโทจะมาในแต่วันเขาในมาในเจ้า
เอา
เจ้าในจะในจะใช้มาแน่คุยใช้ได้อะไรพูด บนดูไปจ้อง
ยกขึ้นก็ยกไปให้เลยโอ้ย
ยามันถึงยาจะติดเด็กน้อย
เออนั่นอะไร
เอออย่างนั้นถึงหน่อย
ทีนี้วัน
เออแม่นครับ
เออสะเดาเด็กน้อยจักจะเอา
งวดที่แล้วนี่ได้ยินข่าวว่าถูกทั้งหมู่บ้านใช่ไหมคุณพ่อ
เขาก็ถูกแถวนี้นะคนละ5คนละ10คนละ20
ถูกหมด แต่มันไม่เยอะ
เขาซื้อหลายก็ถือหลาย
ขนาดตัวเองอะไม่กล้าซื้อเลยไม่
ครับ
ได้แค่40 บาทเอง
ผมไม่ได้มาถ้ามาถูกกันแหละผมไม่ได้มา
ถูกเนาะพ่อเนาะเขาก็ถูกเนาะ
ตัวเลขคนนึง
ไม่ได้มาผมใกล้ๆ
ตัวเลขมักแห้งอยู่แต่
ออกตรงๆเลยบ่พ่อ5 6 7เลยบ่5 6 7เลยบ่
ปุ่นบ้าน ร้อยเอ็ด
บ่
คนมาลง
อาจารย์มาลงเลย
บ่ มาจากร้อยเอ็ด
ผมไม่ได้มาโอ้ยเสียดาย
มาคนแก่แล้วมัน
คนแก่
70 70ไปได้
คนมาลง
อ๋อเพิ่นมาลงเนาะ
ได้เพิ่นสิมาลงอีกครับ
อันนี้ก็ว่าจะมาติด7ติด8ก็เห็นมาได้เลย
แต่ว่าเพิ่นมาลงแบบเงียบๆเนาะ
เขาลงเงียบ
แม่นอยู่เพราะว่า
เขา เด็กเพิ่งไปเขามาเลยเราเล่นลงบอกกับ สองคนก็หายแล้วบอกสองคนเองได้
บ่
ลุงจะมาเมื่อนั้นก็ได้
ว่าอยู่สองคนว่าเป็นชั่วโมงนะ เราก็ได้เลย
เจ้าเลยบุญเจ้าเลยบ่ได้มา
ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งก็ว่าแต่ผมไม่ได้อยู่ผมเกี่ยวยาง
ผม ว่ามารบกวนบ่อยนะ
กลับมา
อ๋อเพิ่นนั่งอยู่เลยบ่
ครับนั่งอยู่ว่าแต่ก่อนนั่งอยู่ข้างนอกแต่ไปนั่งบอกกัน
เล่นออกข่าวว่าใคร
แต่พอให้เลย
ลงมาลงมาถูกก็เอา
นะฮะ5 6 7เนาะเต็มๆเนาะถูกทั้งหมู่บ้านอีหลีครับ
ครับแต่อาจารย์สดก็ให้967
มันก็67คือเก่าครับ
ครับ67คือเก่า แต่สองอาจารย์สดเป็นก็ให้ข้างล่าง25ตะปูใน3443มันก็ผ่านตัวเอง
แต่งวดนี้ได้ยินข่าวว่ามีคนมาลงแน่แล้วบ่ครับ
ย่างครับ
ก็เริ่มจะมาแน่
แต่เขาจะเริ่มมาได้บ่ฮู้
แต่ที่ได้เลิกเขาว่าจะย้ายไปจังไดย้ายขยับมุมจังไดครับ
นี่ยังไปทางมันออกทางมันตกทางลุ่มน้ำตกครับ
อ๋อ
เฮ็ดไว้แล้ว
เดี๋ยวเราพอไปดูกัน
ครับได้ตรงนั้น
อ๋ออันนี้ก็ อันนี้ทำฐานทำอะไรไว้แล้วเนาะ ก็ว่าเราจะ ย้ายคือก็เขาให้ขยับมาทางนี้เนาะ ให้วางดีๆครับ นี่ก็เป็น ฐานอย่างนี้นะครับแล้วก็แต่วันนี้มาผมเอ๊ะทำไมแปลกๆ ก็มานี่ฮะลักษณะไหเหมือนเดิมแต่สวยกว่าเดิมนะครับถูกกันทั้งหมู่บ้านมาแล้ว นะฮะยังเหมือนเดิมยังสวยกว่าเดิมนะครับนะครับ นี่ครับ ไหนะครับ
นี่เขาจุดไว้นานหรือเปล่าเนี่ย
มีกำยานมีธูปมีอะไรนะครับผม
4
แต่อันนี้มัน
408
มีรอยใครมาจุดไว้ไม่รู้
408
นอยหรือเปล่า408นะพี่ นะ เนี่ย ก็สวยนะผูกผ้านี้ถูกกันทั้งหมู่บ้านนะครับทั้งผม5 6 7 6 7นะครับตามที่คุณพ่อพูดนะฮะ ในส่วนนั้นก็หายนี่ก็คือเป็น ส่วนมาก ไอ้นี่นะครับท่านผู้ชมครับในส่วนของ อันนี้จริงๆนะฮะ จะให้พี่ สมุดไทยให้ดีกว่า
มาในที่ไก่ ที่แยก
นะครับอาจจะสั่นๆหน่อยนะเราไม่ได้เอามา นะฮะ
ไอ้นั่นบางไกก็ไปปืนว่าไอ้ปล่อย
ส่วนมากคนที่นี่จะพูดภาษาอะไรกันครับบางทีผมฟังไม่รู้นะคุณพ่อ
ภาษาสวย
ลาวสาเขมร
ภาษาสวย
สวย
ครับ
ครับสวยเขมรลาว
นะครับ มีสวยมีเขมรลาว
ไทย บ้านนี้มีหลายภาษาครับ
เขมรก็มีนิดหน่อยบ่มีหลายมีที่
ไม่ได้
บ่
ลาวก็สวยหลาย
แต่ก็พูดได้หมดแหละ
แต่ก็พูดได้
บ้านนี้
จะเป็นคนสวยคนลาวคนไทย
พูดได้ทุกภาษาลาว
คนไทยอ่ะ
ครับ
เขมรก็มีนะคุณพ่อ
เขมรมีในแต่แม่นี่ก็เป็นเขมรเหมือนกันอยู่
นี่
บ่
อำเภอเมืองอ่ะสุรินทร์เรานี่แหละ
เมือง อยู่บ้าน อะไร
บ้านกูตำบลเพราม
พิราม
ครับ
คนพิรามยายเนี่ยไม่ใช่คนบ้านนี้นะ
พี่รามพี่ราม
ตำบลเพราม
ไม่ได้มาแต่
ไม่ใช่ตำบลรามนะตำบลกระสัง
อยู่ที่นี่
ถึงแม่น้ำมูลเลยแหละ
ในช่วงนี้คุณพ่อได้ฝันได้อะไรบ้างไหม เคยฝันเกี่ยวกับไหท่านบ้างไหมครับตั้งแต่ได้รับมามีไหมสักครั้ง
วันนั้นขวัญว่ายายอยู่ทางนี้แต่เห็นแต่ยกขันหมกอะไรข้างหน้ากันแปดมันตั้งอยู่ตรงนี้แต
อืม อืม
่ เขาเอง